มีทางบ้านถามมาว่า ผมเคยทำเรื่องไม่ดีให้พ่อแม่และครอบครัวผิดหวังเสียใจครั้งแล้วครั้งเล่า มาถึงตอนนี้ผมเริ่มหันมาสนใจธรรมะ หัดสวดมนต์นั่งสมาธิ เลิกเหล้าบุหรี่ยาเสพติดทุกชนิด แต่พ่อแม่ก็ยังไม่ให้อภัยผม คนรอบข้างที่ผมเคยทำไม่ดีด้วยก็ยังไม่ให้อภัย ผมพยายามเปลี่ยนตัวเอง แต่เขาก็ยังมีความรู้สึกกับผมเหมือนเดิม หาว่าเราเสแสร้ง ต้องทำอย่างไรถึงจะไม่ทุกข์และทำให้ครอบครัวยอมรับครับ คุณโยม อดทน ทำความดีอย่าใจร้อน เหมือนตอนที่เราเองเริ่มจะไปเกเรเป็นไงเอ่ย ใหม่ๆไม่ใช่ว่าเราทำทีเดียวแล้วเขาก็จะเกลียดเราเลยนี่ใช่ไหม เขาก็ยังรักเราแล้วก็คิดเข้าข้างเรา แต่เราทำซ้ำแล้วซ้ำเล่าความคิดเขาก็ค่อยๆเปลี่ยนไป ตอนนี้นี่ฮะเขารู้สึกว่าเราไม่ค่อยดีละ เรากำลังจะเปลี่ยนให้ดีขึ้น ก็ต้องใช้เวลาเหมือนกัน ทีละนิดทีละนิด แต่ความรู้สึกในใจเขาไม่ใช่ไม่เปลี่ยน เปลี่ยนนะ เขากำลังดูเราอยู่เนี่ย มันจะเปลี่ยนทีละนิดทีละนิด แล้วจะค่อยๆดีขึ้น ก่อนอื่นคุณโยมเลิกเหล้าเลิกบุหรี่เลิกยาเสพติดเอาขนาดติดยาเลยนะ ตัวเราเองน่ะดีขึ้นอยู่แล้ว ให้ปลื้มใจแล้วก็ภูมิใจตรงนี้ ส่วนความรู้สึกคนรอบข้างจะค่อยๆดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้น ขอให้สำเร็จแล้วสมปรารถนา เจริญพร